วิถีชาวนาไร่ละพันจะได้จริงบ่พี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายพ้อกันเช่นเคยกับช่อง Phongneng Channel มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศลงแขกดำนาของชาวบ้านตำบลตะอองพี่น้อง ชาวบ้านตำบลตะอองร่วมใจสามัคคีกันพี่น้อง ลงแขกดำนา ยังดำเนินวิถีชีวิตแบบสมัยเก่าดั้งเดิมตั้งแต่ตะปูตะยาพี่น้อง ที่เพิ่นใช้ชีวิตแบบลงแขกดำนาพี่น้อง นี่ก็เป็นถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจสามัคคีของชุมชนตำบลตะอองพี่น้อง จังหวัดสุรินทร์เพิ่นกะได้ลงแขกดำนากัน เพื่อแบบว่าเป็นสมัย นึกถึงสมัยโบราณเลยล่ะพี่น้องบ่ค่อยเห็นล่ะ การที่ชาวบ้านร่วมใจกันมาลงแขกดำนาซอยกันจั่งซี้พี่น้อง ถือว่าเป็นภาพประทับใจมื้อนี้ป้าหน่อยก็เลยถือโอกาสมาถ่ายพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศการลงแขกดำนาของพี่น้องชาวตำบลตะอองพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าแดดก็บ่แรงปานใดพี่น้องก็บรรยากาศจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ชาวบ้านก็ร่วมใจกันพี่น้อง ถือว่าเป็นการแบบจั่งใดล่ะพี่น้อง แบบรักสามัคคีร่วมจิตร่วมใจกันเป็นหนึ่งพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง วิถีชาวไร่ชาวนาพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาชนบทเฮาพี่น้องโอ้ยเห็นภาพจั่งซี้พี่น้องใช้ชีวิตจั่งซี้โอ้ยประทับใจครับ ลุงป้าน้าอา มาร่วมกันสามัคคีกัน พร้อมใจกันลงแขกดำนาพี่น้อง ถือว่าเป็นภาพประทับใจพี่น้อง เรื่องไร่ละพันพี่น้องไร่ละพันได้จริงบ่พี่น้อง ได้จริงบ่ไร่ละพัน และได้จริงสิจ่ายตอนไหนพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาก็ถามมาว่าไร่ละพันภาครัฐยังจ่ายจริงบ่นี่ล่ะ ไปทางไหนรัฐมนตรีเกษตรธรรมนัสเพิ่นก็ถูกตั้งคำถามว่าไร่ละพันเพิ่นก็เว้าจั่งใดดอกพี่น้องเว้าว่า เออ ยังเป็นคนละโครงการนะ เป็นคนละโครงการ ปุ๋ยคนละครึ่ง ปุ๋ยคนละครึ่งน่ะบ่ได้ยกเลิกเด้พี่น้องบ่ได้ยกเลิก แต่แค่ว่าชะลอไปก่อนพี่น้อง และส่วนไร่ละพันเกษตรกรชาวไร่ชาวนาก็ถามว่า เพิ่นสิจ่ายจริงได้จริงบ่เพิ่นก็ยอมรับว่าจ่ายจริงได้จริง แต่สิจ่ายตอนไหนพี่น้อง ถ้าได้จริงจ่ายจริงคือบ่จ่ายให้พี่น้องเกษตรกร พี่น้องเพิ่นสิได้มาใช้จ่าย เพราะว่าช่วงนี้ก็ ช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาล่ะ บางพื้นที่ก็น้ำท่วม บางพื้นที่ก็แห้งแล้ง แต่ส่วนแปลงนี้พี่น้อง พี่น้องเกษตรกรชาวตำบลตะอองเพิ่นก็ร่วมใจสามัคคีลงแขกดำนาเป็นภาพที่หาเบิ่งยากพี่น้อง ถือว่าเป็นวิถีชาวนาพี่น้องที่ว่าดำรงอนุรักษ์ไว้ก็เป็นภาพที่ประทับใจร่วมกันสามัคคีพี่น้องโอ้ยเป็นบรรยากาศสดชื่นพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาร่วมใจกันสามัคคีกันพี่น้อง ถือว่าเป็นภาพประทับใจขนาดพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง ความสามัคคีในพี่น้องชาวไร่ชาวนายังมีคงมีอยู่เด้อพี่น้องบ่แม่นว่าจะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจะหวังแต่ค่าจ้าง หวังแต่นี่ก็คือว่าการใส่แฮงพี่น้องใส่แฮงซอยกันพี่น้องใส่แฮงซอยกันก็ยังคงมีอยู่พี่น้องโอ้ยพอหน่อยเห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจเลยพี่น้องรู้สึกประทับใจถือว่าพี่น้องลุงป้าน้าอานี่สามัคคีร่วมใจกันพี่น้องกะเจ้าของนาเพิ่นกะเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงพี่น้องมีน้ำยาหนมจีนต้มปลาต้มไก่พี่น้องโอ้ยสามัคคีกันแล้วก็มีเครื่องดื่มน้ำทิพย์ชโลมใจพี่น้องร่วมกันสามัคคีกันพี่น้องกะพ่อไหนก็เลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศการร่วมสามัคคีของพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮายังมีความสามัคคีกันอยู่พี่น้องดังนั้นเรื่องปุ๋ยนี่บ่ต้องกังวลพี่น้องชาวไร่ชาวนาบ่ได้คำนึงเรื่องปุ๋ยหรอกว่านาแปลงนี้ดำจังซี่พี่น้องเป็นนาดำจังซี่หนึ่งละคุมหญ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าน้ำมันมีน้ำหญ้าบ่เกิดแน่นอนเพราะว่าพี่น้องชาวไร่ชาวนาถอนกล้ามาดำพี่น้องแปลงนี้งามครับพี่น้องข้าวนี่บ่ต้องห่วงแตกกอดีเสมอแน่นอนล่ะพี่น้องอ่ะบรรยากาศงามๆพี่น้องเป็นบรรยากาศดีๆงามๆพี่น้องความสามัคคีของพี่น้องชาวไร่ชาวนาพี่น้องโอ้ยเห็นแล้วก็ประทับใจพี่น้องร่วมแฮงสามัคคีกันซอยกันคนละไม้คนละมือถือว่าดำรงวิถีชาวนาไว้พี่น้องชาวนาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเฮากะจังซี่ล่ะพี่น้องบ่ได้จ้างกันเด้พี่น้องลงแขกดำนาซอยกันอ่ะถือว่าบรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าพ่อไหนเก็บบรรยากาศการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวตำบลตะอองมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ต่างประเทศมารับชมบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้องมีแต่ความสุขพี่น้องบรรยากาศก็ดีพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮาครับสามัคคีกันร่วมใจเป็นหนึ่งพี่น้องลงแขกดำนาเอาสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Phongneng Channel สำหรับคลิปนี้พ่อหน่อยก็ขอตัวลาไปก่อน กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย